โอ้
โอ้ย
ย
ยังมีอยู่ครับ ฮัดไง
แดงเจียววายสามดอกงามๆเลยครับ
นี่ครับผม อุ้ย
อุ้ย
มีแต่ใหม่ๆตัวนี้ ดอกจุ้มๆงามๆครับ อืม นี่ สามสี่ดอกครับผมนี่
งามครับงามเลย
นี่ครับผม อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพอกับสองหมอในป่าคือเก่าครับผมมื้อนี้
พาเขาโกกเขาป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม
แมนครับผม เอาขึ้นมาหอดทางดอยแล้วครับผมเอาก็ยังอยู่พิกัดเก่าพิกัดเดิมครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม มาพอโฮมแหล่แล้วครับพี่น้องยี่
โอ้
โอ้ย
ย
ยังมีอยู่ครับ ฮัดไง
แดงเจียววายสามดอกงามๆเลยครับ
นี่ครับผม อืมแต่ว่าขาเพิ่นแมงแทะเนาะ
แม่นครับ
แต่ยังดอกงามคือเก่าครับผม อุ้ย
อุ้ย
มีแต่ใหม่ๆตัวนี้ ดอกจุ้มๆงามๆครับ
บรรยากาศก็ดีดีครับผม
นี่ครับ
เริ่มหนาวมาแล้วเด้อครับผม
มีอย่างกับคิดว่าหันก็เย็นๆครับผม
ป๊าด
อืม
งามคักงามแน่เนาะ
เมนครับผม
อ่ะลองไปลุ้นเบิ่งครับผมนี่สองบ่าวสิมาซ้ำใด
ไปครับ
โอ้ยเบิ่งข่าวน้ำท่วมก็สลดใจครับผมสองบ่าวก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับผม
แมนครับผม
ทางสองบ่าวบ่ได้ท่วมครับสองบ่าวอยู่ทางดอย แต่ว่าในเมืองเชียงใหม่อาจจะท่วมเนาะ
แมนครับ แมนครับบ่ว่าจะเชียงรายเชียงใหม่เชียงใหม่ก็ท่วมเหมือนกันครับผมแต่หันสิบ่หนักก็เชียงรายครับผม
ครับผม
เชียงใหม่ก็อยู่อำเภอแม่อายครับแต่สองเมาอยู่แม่อ่อนบ่ท่วมครับผม
แม่นครับผม
ส่งกำลังใจไปซอยครับผม เห็นแล้วนี่โตแห้งครับผม เก็บเห็ดครับ
เป็นกำลังใจเด้อครับผม
แมนครับผม มันยังมีแม่น้อยไม่อยู่ดิ แมงแทะครับผม
โฮมนี่ยังมีอยู่ครับผม
นี่ครับสองสามดอกครับ
ได้บ่
ทองขาวอยู่
เอาไปแกงหน่อยพี่น้องเบิ่ง
แมนครับ เอาไปแกงกินแซ่บๆครับ
หรือว่าต้นโซ่ฝีมือ
ในการแกง
แม่น เป็นจั่งใดเนาะ
กินได้ก็กินครับผมกินบ่ได้ก็กินคือเก่า
กินบ่ได้ติ โอ้ย เป็นจั่งใดล่ะว่าบ่กินซะดีกว่าแนวนี้
บ่กินบ่ได้ นี่ สามสี่ดอกครับผมนี่
งามครับงามเลย
นี่ครับผม อุ้ยจุ่มๆครับ
อีกสองจูมสามจูมครับ
สองจุ่มงามๆครับผมเนี่ย อุ้ย อีกดอกหนึงครับ
ใส่บนโน่
ใช่ แต่แม่เพิ่นแทะไปก่อนครับขางหนึง งามครับ สองจุ่มงามๆเลยครับ
ข้างไหนบ้าง
ผุดเริ่มผุดดอก
มาพี่น้องไปเลย
ห่างๆครับวันนี้
แดดเพิ่งออกเนาะ
แม่น คิดว่าแต่แดดออกประมาณมือสองมือนี่เห็ดที่ออกอยู่ครับผม โอ้ยมาตาดีแท้
อืม
จุ่มงามอยู่ครับนี่
ส่วนอยู่ปานใดเขาก็เห็นคือเก่า
อยู่ใต้ใบไม้ก็ยังเห็นอยู่ครับ
เออดีเอาเลย
ผมนี่บ่จะเคลียร์ครับ มันว่าเห็นมันก็เน่าก็มีครับนี่ นี่บอกเน่า ดอกนี่ดอกแบบย่างไงครับ โอ้ย
เริ่มแล้วครับผมดอกกะโลละ
ดอกละกิโลนะครับ แต่ก็ดอกงามอยู่ครับนี่
ครับ
อืมจินะครับขาเพิ่น
มีรังแหล่ครับผม
กันแดดออกนี่สีมาแท้เห็นรังแดด
เบิ่งส่งก็สีได้ซ้ำนี่แหละครับผม
แม่นครับผมแต่ก็ย่าง
ได้พ่อแกงแม่นครับ
ย่างลงไปเรื่อยๆครับ
ยังหาไปเรื่อยครับผม ผมว่าก็ส่งมานี่ครับมื้อนี้ เห็ดยุบครับ <laughs> ย่างลงจากดอยครับผมคือสิบ่มีแล้วครับนะ
นั่นเห็ดเผิงดอกหนึง
มาลุ้นว่าเอ้ยสาวแนทไปดอยสิได้อีหยัง
แม่น เห็ดเผิง
โอ้ย
เห็ดเผิงดอยดอยใหญ่สิออกบ่
บ่มั่นใจครับผมเดี๋ยวต้องให้เอื้อยรุ่นเพราะว่าเอื้อยแนทขึ้นไปครับผม
ถาฟังถาฟังเอื้อยแนทครับผม
ครับ
แต่ว่าทางดอยดอยนี่ตองว่ามาก็ได้อยู่ครับผมได้เครื่องกระต่ายไงครับ
แม่นครับ
เครื่องดอกจุ่มดอกบาน
เห็ดมันยุบครับผมเห็ดกอ
แม่นครับ คือแม่งแล้วก็แดดแป๊บเดียวนะครับผม
ครับยังได้อยู่เบา
ดอกนี้ได้บ่โอ้ดอกนี้บ่ได้ครับผม พูนสองดอกบ่สิได้บ่เนาะนั่น
ไปไปเอาไปแกง
อืม
โอ้
อุ้ย
ย นี่ละ
สองคนเฮานี่อิ่มดอกนี่
อายุ
โอ้ยเฮ้ยบ่ได้แล้ว
เอาอยู่บ่ บ่เอา
โรยเบิดแล้วครับนี่ มันก็โรยแล้วครับ
ไว้เป็นเชื่อครับผม
แม่นเดี๋ยวไปเบิ่งโฮมนั่นก่อน
ผมสุดท้ายครับผม
โอ้ยสองสามดอกที่ได้บ่ล่ะนี่ พูด โอ้ดอกจูมมีอยู่
ได้อยู่ดอกนั่นเอาเอาทั้งล่างก่อน
ข้างล่างคน ดอกได้อยู่นี่ อืม
อ่ะดูมันเพิ่ง มีวาจุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน เห็นบ่เป็นเงาเบิด มันหลอกง่าย
ได้บ่ บ่ได้
บ่ได้ครับ
บ่ได้เบิดครับผม
บ่ได้บ่ได้คือกันครับอุ่นทีนี้หน่อย
บ่เอาดอก
ไว้ซะ
ยังเหลืออีกดอกหนึงครับผมก่อนสองบาทสิลงจากดอย อ่ะ
ดอกงามอยู่ครับนี่
นี่แหละครับผมความใดความหมาน
หมานเติบอยู่ครับผม
เครื่องตาใหญ่ครับผม
แม่นครับผม
เพราะว่าฝนตกสี่หาวันครับผม
แม่นครับ <laughs> สี่หาวันครับผม
เป็นหยัง
สี่หามือ
โอ้ย
บอกบอกเราตกไทยได้ป่ะนี้
สี่หามือครับผม
แม่นครับผม
เห็ดเพิ่นก็ไหว้กันอยู่ไปแน่แล้วเนาะ
แม่นครับรอให้แดดออกรอบนี้นะครับผม
ครับ นี่แหละครับผม ส่วนมากกะจูมหลายอยู่ครับผม
แม่นครับผม
เอาไปแกงแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่นนี่ดอกนี่
แกงใส่บักขาม
ดอกเดียวกับอิ่มนะครับสองคนนี้ครับผม
แม่นครับ
ไม่ต้องเอา
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นกะเป็นกำลังใจให้ ชาวจังหวัดเชียงรายเด้อครับผม
แม่นครับผมเชียงรายเชียงใหม่น้ำครับผม
ครับผม
น้ำท่วมมาปีนี้ก็ถือว่าหนักเติบอยู่ครับผม
เดี๋ยวจักหน่อยก็ลงไปอีสานบัด
แม่นครับเพราะว่าน้ำจากเขาที่ลงไปพุ่นละ
แม่นครับผม
หาที่ต่ำเนาะ
ครับ
เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับผมนี่นะครับผลงานทำมื้อนี้ก็เห็นงามๆครับผม
คมใดคมหมานเนาะ
แม่นครับผมสองบ่าวขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่เข้ามารับชมสองบ่าวที่เข้ามายังปลากับสองบ่าวแต่ต้นคลิปจนฮอดท้ายคลิปครับผม สำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปครับผม
ไปกลับบ้านครับผม
ครับห่างหน่อยๆห่างนานๆครับ
ครับ จะพอกันมื้อหน้าครับ